สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะ หลายๆคนนะคะ น่าจะเคยเป็นสิวกันใช่ปะแล้วเวลาเป็นสิวปุ๊บเนี่ยรอยสิวมันจะทิ้งไว้ตรงนี้คือแบบไม่โอเคเลย แล้วพี่เชมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าใครที่ติดตามพี่เชมมาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าพี่เชมเนี่ยเป็นคนที่สิวขึ้นง่ายมากๆ แล้วเวลาสิวหายปั๊บเนี่ยเขาจะมีรอยสิวทิ้งไว้คือแบบอยากร้องไห้นะคะ ทุกคนเราก็ยอมควักตังค์ซื้อไงไม่ว่าจะเป็นเซรั่มรักษาสิวครีมรักษาสิวต่างๆ แล้วก็มันก็ยังไม่หายนะฮะมันก็ยังมีรอยสิวบริเวณใบหน้าที่ยังคงคาอยู่นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยพี่เชมไปเจอเจลตัวหนึ่งมาจะเป็นเจลที่ช่วยเรื่องของการรักษารอยสิวบริเวณใบหน้าได้ดีเยี่ยมนะคะแล้วก็พี่เชมเนี่ยทดลองใช้ประมาณสองสัปดาห์รู้สึกว่าใบหน้ามันใสขึ้นนั่นก็คือ Puricas Dragon's Blood Scar Gel นะคะปริมาณที่ให้มาแปดกรัมนะคะหลายๆคนนะคะน่าจะเคยเห็นนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือดังมากนะคะทุกคนดังในเน็ตมากๆเลยเขามีสารสกัดจาก Dragon Blood นะคะทุกคนซึ่งสามารถสมานแผลได้ดีเยี่ยมนะอย่างเช่นแบบสิวกดใหม่หรือว่าสิวที่เพิ่งบีบใหม่ๆเนี่ยจะใช้ได้เลยนะคะทุกคนเมื่อวานพี่เชมก่อนนอนก็ทำการบีบสิวไปบริเวณตรงบนปากนะคะแล้วก็พอตื่นเช้ามาปั๊บเนี่ยคือสิวแห้งนะคะแล้วก็ตัวนี้พี่เชมทดลองใช้ประมาณสองสัปดาห์รู้สึกว่าสิวบริเวณใบหน้ามันดีขึ้นก็คือรอยสิวมันจางลงนั่นเองเนาะจะให้ดูก่อนว่าเจลเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนเจลเขาก็จะมาแบบเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะอย่างที่เห็นนะนี่ก็จะเป็นเจลเขาซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยอันนี้เป็นสิวที่เพิ่งบีบเมื่อวานตอนก่อนนอนแล้วพอตื่นเช้ามาปั๊บเนี่ยคือสิวแห้งสำหรับข้างนี้นะคะทุกคนจะเป็นข้างที่พี่เชมทดลองใช้เจลเขาเนี่ยทาประมาณสองสัปดาห์ก็รู้สึกว่ารอยสิวบริเวณใบหน้ามันดูจางลงเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าระยะเวลาสองสัปดาห์เป็นยังไงบ้างตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็เปรียบเทียบดูเลยนี่คือข้างที่พี่เชมลองใช้ประมาณสองสัปดาห์แล้วก็รูปภาพจะเป็นก่อนหน้านั้นนะคะทุกคนก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็สเตียรอยด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายคือสามารถใช้งานได้แน่นอนนะคะทุกคนตัวนี้นะคะจะเหมาะมากกับคนที่มีปัญหาหนึ่งเลยคือเพิ่งกดสิวมาใหม่ๆหรือว่าเพิ่งบีบสิวใหม่ๆก็สามารถใช้งานได้เพราะว่าเขาสามารถที่จะสมานแผลได้ดีเยี่ยมนะคะสองเลยคือเรื่องของคนที่มีปัญหารอยสิวเหมือนพี่เชมนะคะรอยสิวที่แก้ยากแล้วแก้ไม่หายเนี่ยลองใช้ประมาณสองสัปดาห์รอยสิวดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะสามนะคะสามารถรักษาแผลเป็นได้นะคะใครที่แบบมีแผลเป็นแล้วรักษาไม่หายรอยมันยังคงค้างอยู่เนี่ยลองใช้เจลตัวนี้ดูตัวนี้คือแบบดีมากๆใครที่สนใจนะคะทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ Boots Watsons ทุกสาขาหรือว่าร้านขายยาทุกสาขาก็มีขายนะคะทุกคนปริมาณแปดกรัมนะคะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่เชมก็มาแชร์ให้ฟังนะคะว่าพี่เชมใช้เจลอะไรในการรักษารอยสิวบริเวณใบหน้าก็จะเป็นเจลที่พี่เชมใช้จริงนะคะไม่ได้มีการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอันไหนที่เราใช้จริงอ่ะคนดูดูออกนะคะเพราะว่าพี่เชมเป็นคนที่สิวขึ้นง่ายอย่างที่บอกไปแล้วก็ใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าพี่เชมเนี่ยสิวขึ้นง่ายจริงๆนะคะและวันนี้ก็เจอเจลที่ดีมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองใช้กันนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี ไอ จี นะคะสำหรับ Facebook พี่ชะเอมนะคะก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยนะคะสามารถไปพิมพ์ค้นหากันได้แล้วก็ ไอ จี นะคะพี่จะขึ้นตรงนี้ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย